ไอ้
โอ้ก็รอเหมือนกันมันยิงอย่างเดียวเลย
ไอ้ ไอ้เหี้ย
เอาละก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะ วันนี้ก็มาต่อกันในเกม
สวัสดีครับ
Dauntless EP ที่3 part ที่3วันนี้ก็มากับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะ ใครครับ พี่น้อง
อะไรครับอะไรครับ
วันนี้เราก็จะมาล่าบอสกี่ตัว4ตัวด้วยกันเนาะ
สี่ตัวเลยเหรอ
เนี่ย4ตัวเลยแต่ตัวแรกเนี่ยเราเห็นว่าคุณเห็นว่าอุ้ยคุณเห็นท้องฟ้ากระพริบป่ะ
ไอ้ม่วงๆนะอะไรอ่ะ
ไอตัวนี้แหละ เอาเลยคุณบิ๊กผมอยากได้หางมาก่อนอะ
เอาดิเอาดิ
โอ้ยตัวเป็นเจ็ดเลยอะ
ลงกูดิ
โอ้ยโอ้โห
น้องชาย
เอาถึงมาเอ้ยมันนอนอะยังไง
โดนกูสองรอบ
ยังไง
อะไรวะ
ยังไงยังไงโอ้ยหาขาดแล้วโอ้ย
เอ้ยมันทำเหี้ยอะไรเอ้ย
มันปล่อยน้ำ หาขาดแล้วคุณบิ๊กผมตัดหางมาเรียบร้อยแล้ว
ง่ายอย่างวะ ง่ายอย่างวะข้างหน้ามันมีอยู่นี่หว่า
โอ้ยมันโคตรแรงเลยคุณบิ๊กโอ้ยมันแรงจัดเลยมันแรงจัดเลยผมจะตายแล้วคุณเห็นด้วยผมเปล่า
โอเค
นั่นแหละรอมันไว้รอมันไว้ผมกำลังปั๊มยาอยู่ปั๊มยาฮิว
โตกำลัง โตโตโต
สวยสวยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงนะเนี่ย800เมื่อกี้มันเป็นท่าอะไรไม่รู้อะสวยสวย
ธาตุอะไรอ่ะ
เอ้ยมีเพื่อนเราช่วยด้วยสวย นอนแล้วนอนแล้วบิ๊กนอนแล้ว
อ๋อ
เอาดิ
นอนละ
ทำไมหรอทำไมหรอห้าวมังนะห้าวมังวะ
เออเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้หนามมันหักอ่ะเอ้ยมันปล่อยไปข้างบนปะ
เอา นี่ไง ใช่ปล่อยขึ้นข้างบนปล่อยข้างบน
เออใช่
โอ้ยตัวนี้เอ้ยปล่อยแล้วบิ๊กลบ
นึกว่ามันเออมันเม่นไอ้เหี้ยเม่น
สวย
เม่นแบบเม่นผสมหมูเฮ้ย
เล่นผสมหมู ไม่หรอโอ้ยโอ้ยมันชนผมแล้วโอ้มันควิดผมแล้ว
เออ ไอ้เหี้ยแม่งแบบเอาหลังถูเลยอ่ะแบบ
เอาไฟไปเลยละกัน เอาหลังถ่ายเลยเมื่อกี้
เออ มันจะหมดละหนามมันจะหมดละ
ยังไงยังไงจะไม่ไหวแล้ว
ใกล้หมดละใกล้หมดละ
ยังไง <laughs> หมดตัวแล้วทำไงต่อวะ เอาเรียบร้อยตัวแรกก็ easy เฮ้ยมีคนมาอยู่เยอะเลยว่ะ
ไป หมดเหรอหมดเหรอมาด้วย
มาแล้วมาแล้วผมมาปั๊มยามนึง ยอดยอด
เออ
สวย
ออกไปยังได้ไหมนะ
หมดแล้วดิบอได้ผมจองมาแล้วอ่ะ
เออจบแล้วไม่มีบอกอื่นแล้ววะ
เอาคุณเลือดเต็มอ่ะคุณจะเอาทำไมอ่ะ
นั่นดิ
ว้าคุณหามาตัวต่อไปเลยพี่น้อง เพราะข้างหน้าเธอเลยอ่ะ
ไปครับผม
ฮะ
เนี่ยขึ้นในนั่นเออนั่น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 
โอ้ยหาง
นั่นเห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็นดิแต่หางมันเหมือนกันเลยปะเนี่ยตัวเดียวกันปะเนี่ย
นั่นดิเดี๋ยวคุณต้องขึ้นทางนี้ขึ้นทางปกติดีเอ๊ะขึ้นทาง
ไหนทำปกติ
ปกติมันไม่เฟี้ยวมันต้องขึ้นทางนี้เออ
อ๋อมันต้องโดดขึ้นนะเนาะถึงจะเฟี้ยว
ใช่ใช่ใช่อย่างนี้
จัดไปพี่น้อง
เฟี้ยวเออ มาหาของไม่ใช่หรอก
<laughs> อะไรอ่ะ
เนี่ย สมุนเนี่ยสมุนเนี่ย
หมูอุดอุดเหรอ โอ้ยมันก็เด้งปิวเลยเมื่อกี้แล้วมันดีเลยหรือว่าอะไรวะนะ ความรู้สึกช้าเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยหมาไฟคุณบิ๊กมีหมาไฟตัวที่แล้ว part แรกเฮ้ยผมตกแล้วคุณบิ๊ก
ไหนไหนเอาคุณ
เฮ้ยมันตัวคล้ายๆกันปะเนี่ยคุณบิ๊กตัวอะไรคล้ายๆกันเลยตัวเนี้ย
โอ้คุณไม่ยอมกลางกันอ่ะ ไม่ใช่ เอ้ยหมับไม่ใช่ดิมันไม่ใช่ตัวแรกนี่
เนี่ยตัวเนี้ยเอาเนี่ยมัน
โอ้ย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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเปิดเลยมันเปิดคนแล้วผมตามมา
ว่ายน้ำอะไรผมเนี่ย อย่างนี้ต้องเอาเนาะอย่างนี้ต้องรอแล้ว
เปิดเพื่อนกูอ่ะอืม
มาแล้วจ้าโดด อย่างนี้ต้องเปิด skill
ฟาดหน้าไปเลย
เรียบร้อยผมเป็นไฟแล้วโอ้ผมจะตัดหางมันต่อเหมือนเดิมนี่เนี่ยอุ้ยอุ้ยแรงเวอร์ไอตัวนี้มันโหดนะผมบิ๊ก
เออเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
โอ้ยดูดิเฮ้ย ยังไงล่ะยังไงล่ะน้อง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  น้องน้องโอ้ยมันเอาเรื่องนะคุณบิ๊กผมว่าหางเอาหางมันละกันแต่เมื่อกี้ไอตัวเนี้ยตัวแรกมันตัวแรกตัวเดียวกันเลยปะเนี่ยอุ้ย
ใช่ใช่มันคล้ายๆกัน
เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้มันนอนมันปล่อยหนาวแต่มันเหลี่ยม
ฟาดแม่ง
โอ้ยคุณลิกผมน็อกอ่ะคุณช่วยผมแล้ว ผมเนี่ยน็อกคุณต้องช่วยผมแล้ว
แล้วช่วยไงดู
สวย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 
รับน้องชาย รอก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออสวย
เอ อทำดีสวยพี่สวย
เออ
ทำไมหางมันไม่ขาดคุณบิ๊ก
หาก่อน ไม่รู้ไม่รู้ตัวแรกมันขาดง่ายมากเลยนะ
ทำไมหางไม่ขาดอุ้ย นั่นดิ นี่ไงอุ้ยมันแรงเวอร์อ่ะ
โอ้ย แรงแรงนะเฮ้ยมันเลื่อนมันไม่ลดเลยอาม
โอ้ยคุณบิ๊กก็คุณต้องช่วยผมแหละจริงๆผมจะตายแล้วเนี่ยไม่ไหว
มันเลื่อนไม่ลดเลยมึงดูเรื่องมันดิ
โอ้ยตัวนี้หนักเหรอคุณบิ๊กผมต้องผ่าโอ้มันยิงหนาเลยตัวนี้มันเหลี่ยมกว่าตัวที่แล้วอีกคุณบิ๊กมันนอนมันยิงหนาผมน็อกอ่ะ อ๋อเรียบร้อยฝน
อ้า
โซโซโซเดี๋ยวพอมันนอนมันจะยิงหนาด้วยมันเหลี่ยมไอ้ตัวเนี้ย หางก็ขาดยากโอ้เฮ้ย
คุณเลื่อนมันไม่ลดเลย
ผมจะตัดหางมาก่อนเอาให้มันหลุดเป็นท่อนๆ ตามมาเหรอตามมาเหรอ ตามมาเหรอเฮ้ยมันร้อนแล้วมันร้อนแล้วหลบหลบสวย
ติดไฟมันติดไฟแล้วเว้ย
นั่นดิ ดูดิโหตัวมันเล่นได้ยากคุณบิ๊ก หลุดแล้ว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 เริ่มร้อนมือเฮ้ยมันพลังมันจะพ่นไฟเหรอโอ้มันโกรธเฮ้ยบิ๊กโอ้ย
เฮ้ยหางขาดแล้วสวย อุ้ย เยี่ยมเฮ้ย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 
มันโกรธมันร้อน
ล่างแดงว่ะล่างแดงว่ะ
ผมก็ร้อนกันตอนเนี้ย
ข้างหรอมึงไอ้
ผมก็ร้อนกันมันยิงอย่างเดียวเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ยคุณบิ๊กผมโดนมันพ่น
เท่ว่ะ เท่ โอ้ยเท่จะตาย
แบบบอฮิวบอฮิว
เท่ว่ะ ไอ้เหี้ย อะไรมันไม่ไหน
ผมกำลังเล่นโอ้ยมันโหดเวอร์ตัวเนี้ย หลบสวยอาม นี่ไงฟันไปที่ขามันเกิดอะคุณดูดิมันบัฟอะไรไม่รู้อะ วิ่งหลบ วิ่งหลบ เอาที่หน้ามันเอาที่หน้ามันเอาที่หน้ามัน
เฮ้ยมันหยุดมันหายตัวแล้วมันหายตัวแล้วแต่ตอนผมเอายา
มันน่าจะมือละเฮ้ยมันไม่มือละทีวะ โอ้ยผม ตัวนี้มันมีของดีว่ะ
ตัวยากตัวยากตัวยาก
ผมต้องไปหาบอลฮิวแล้วคุณบิ๊ก ดูดิ
เนี่ยฟันได้ฟันได้ เนี่ยไม่
ยาหมดแล้วอ่ะคุณบิ๊กผมต้องหาบอลอื่นแล้วว่ะ
เออผมหลบไม่ได้วะ
นั่นดิ เอ้ยเอาใครนอนอ่ะเอาใครอ่ะเมื่อกี้ อ๋อ
โอ้มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลมันไกล
ตรงโน้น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  โอ้ยตัวนี้มันโหดเวอร์คุณบิ๊กผมว่าเรามากันสองคนจะไหวเหรอ
นั่นดิ
<laughs> เอาเก็บตรงก่อนนะเอาเก็บตรงขาก่อนมาเก็บตรงขาเนี่ยเอาตัดได้ปะเอาออกได้ปะ
ไม่มีคนยำนี่ก็ ยิงยาก ลองดู
อุ้ยอุ้ยผ
ผมกำลังหลบกดดาวตกเอ้ย
มกินยาแป๊บนึงผมปั๊มยา
สวย ทันปะ
เราเอาขามาเนี่ยอุ้ย รอขาหน้ามาคุณบิ๊ก มันติดไฟแล้วมันติดไฟแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมเปิด skill ละไม่ไหวละไม่ไหวแล้วนะ
เอ
ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะ
อเจ็บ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 ตายแล้วว่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวคุณปั๊มยาคุณบิ๊กผมกำลังรูดอยู่รูดอยู่
ต้องพยายาม ไม่มียาแล้วอ่ะ
อุ้ย เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
นั่นแหละผมใช้หมดละ
อ๋อผมกำลังเร่ง damage อยู่
โอ้ย เหลือ20เหลือ20พยายามหลบอยู่
โอ้โหแท้วะเฮ้ยโอ้โหแท้วะ
ชิบละ ผมต้องสู้อย่างระมัดระวังว่ะ
โอ้ยมันโอ้ยมันโอ้โหมันเหลี่ยมเด้อว่ะคุณบิ๊กมันเคลียร์ขาหลังด้วยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เห็นอยู่
อะไรอ่ะหรือว่าเป็นอันนี้ทักษะใหม่หลังจากเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วมันเปลี่ยนเหรอ
แน่ใจ
ผมกำลังอัดหน้ามันอยู่
อืมหลบหลบอยู่หลบอยู่พยายามหลบอยู่
เออดูดิดูดิผมมันนอนแล้วมันเหลี่ยมไอ้ตัวนี้มันเหลี่ยมหนาเตอะ
ไม่โหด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 เกินโหดเกินผมก็ได้ตีตีตีแล้วก็พุ่งออก
เนี่ยแล้ว
ไม่ไหววะ
เฮ้ย
ยิงกัน
อันนี้ผมว่า เราสู้มันไม่ตายหรอไหวไหวไหวมันจะตายแล้วคุณนี่โอ้ยผมก็จะแทงแล้วกัน
เรียบร้อยผมน็อกวะ
ผมมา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 
เฮ้ย
โอ้โห ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ว่าคุณบิ๊กแม่งยากว่ะ มันเหลี่ยมอ่ะผมกำลังช่วยคุณอยู่โอ้ยคุณบิ๊กมันเหลี่ยมเลยผมดูดิดูมันทำตัวดิเฮ้ย
ไอ้เหี้ย คุณล่อไปไกลกว่านี้
โอ้กำลังผมกำลังของแค่นี้มันไม่ง่ายๆมาแล้ว
เออสวย
สวยสวย
เฮ้ยชูๆกันมันก็ได้นี่หว่ามันไม่มียาก็เลือดเต็มเลยนี่หว่า
อ่าใช่เลย
900
ผมกำลังเร่ง damage ผมอัด
เจอกูมึงเจอกูมึงเจอกู
อัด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 
ทำเพื่อนกูเหรอเฮ้ย
อัด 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 ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะอุ้ยผมน็อกว่ะคุณบิ๊ก <laughs> ผมน็อกว่ะอาการมันไม่ไหวแล้วว่ะ
มามามา โอ้ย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 ผมจะตาย
โอ้
โอ้ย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 
สวย
โอ้ย อืมน้องชายน้องชายอย่า
ไอ้ผมปั๊มยาว่าผมสามารถใช้เข็มได้นะคุณบิ๊กผมมีเข็มผมมีเข็ม
เอาคุณใช้ก็ได้ ผมไปไม่ได้เอ้ยมันจะยิงมันจะยิงเอ้ยผมใช้ผมชุบได้ละ
ผมใช้ละ ได้ละผมปักเข็มละไงต่อเลยละกันเอ้ยทำไม
เชี่ยแม่งเคียไอ้สัตว์เอ้ยตีน
กำลังตัดอยู่
ตีนเหรอ
อุ้ย
แปลงร่างแล้วอ่ะน้องชายเอ้ยมันจะใกล้ตายแล้วคุณน้ำ
ผมก็เห็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ
ชุบสู้กันเรื่อยๆชุบสู้กันเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตาย
พยายามตีหัวมันอยู่แต่เขามันหักก็เนี่ยเขาข้างหน้ามันหักก็เนี่ยช่วยสังเกตด้วยเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ตาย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 
ตายแล้วตายแล้วโอ้
สวย
สวย
กว่าจะตาย กว่าจะตายขอฝังศพมันดิไม่เอ้ยสู้ยากชิบหาย
ยอดว่ะ
เหลืออีกสองตัววะ
ใช่
สองตัววะ ยาไม่มีแล้วด้วยประเด็นอะ
นั่นดี
นำมันในอาหารเอาไปทอดกิน
<laughs>
เฮ้ยหายไปละ
ยังไงคุณวิ่งหนาหมาตอนนั้นไงอีกตัวนึง ตัว part แรกเลย
ไม่ใช่นี่ มัน
ใช่ดี
หมาพันธุ์แรกมันไม่มีเขานี่
มีโอ้โหคุณอย่าเถียงผม
อ่ะใช่เหรอ
ใช่มันมีเขาเนี่ยเราน่าจะ easy แล้วล่ะคุณ
เอาเดี๋ยวลองดู
โอ้ยเอ้ยมันจะกินผมแล้วอ่ะยังไงล่ะ
วิ่งไหวเนาะไม่ผมไม่เติมยา
ใช่ ผมกำลังอัด อัด อัด
เดี๋ยวเล่านะผมเสียว เสียวอยู่
อัด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยห่างขาดแล้วคุณบิ๊กผมล่อห่างมาเรียบร้อยแล้ว
มาละ
นี่ไง ตามมาเหรอตามมาล่ะ เขาหลุดเหรอ มึนแล้วมึนแล้วอาการเป็นยังไงอาการเป็นยังไงน้องน้องโอ้โหเดือดว่ะผมต้องเติมยาแล้วเฮ้ยคุณบิ๊กเห็นป่ะเนี่ย ผมว่าฝั่งนู้นต้องการความช่วยเหลือว่ะคุณบิ๊กนอนสามอ่ะคุณเห็นป่ะเอาลุกแล้วลุกแล้ว ยังไงล้มล้มเอาไม่ล้มอ่ะเอ้ย ไม่เท่าไหร่ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ไม่ถึงกับโหดมากอืม
ไม่ขึ้นมาแล้วอ่ะ มาดิ กูมาสองนะตัดสินใจ
นี่ไง
เออ
เฮ้ยผมนอนสามแล้วคุณบิ๊ก
ยังไงวะ
ตีโนคนโอซาโอ้ยผมนอน
คนนั้นเขาแบบ ไม่เก่งไง ยิงตลอด
เนาะ เนาะเนาะ
อืมเขามาสามเขายังแพ้อะ
ลบ สวย
แต่เราชุบกันกี่รอบ
<laughs> ลบ ผมกำลังเร่ง damage อยู่คุณบิ๊กโอ้ยผมน็อกอีกแล้วเฮ้ย ช่วยผมด้วย
เอ้ยฟาดไม่โดน
ดาบผมกำลังร้อนดาบผมกำลังร้อนตอนเนี้ย
แป๊บนึงน้องชาย
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
แล้ว
นี่ไงก็ใส่เลยละกัน ลบ สวยเฮ้ยมันจะตายแล้วนี่ตัวนี้ไม่เท่าไหร่แต่ก็โหดกว่า part แรกเพราะมันตั้งเร็ว3โอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ หินคุณเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เรียบร้อย
สวย จอกระจอก แต่ จ่อนี่
เอ ปักธงได้ป่ะ
ดูเอาจอก
ยอดยอด
อ๋อ เหลือกี่ตัวอีกตัวเดียวดิ
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยอันนั้นอะไรคุณอาม
ไหน
เฮ้ยอ๋อพลุเหรอ
หาหน้าจุดพูมั้ง
เมื่อกี้ อ๋อเรื่องความช่วยเหลือเรียบร้อยใช่ปะ
นั่นดิ
โทษทีอธิบายไม่ได้น้องชาย
ไหนมันอยู่มันรั่วตรงไหนตัวล่างปะ
แล้วผมต้อง quest ผมมันต้องหากล่องอ่ะ
นี่ไงคุณบิ๊ก เจอแล้ว
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวผมหากล่องก่อน
อ๋อตำรวจก่อนเนาะอีกตัวหนึ่ง
ใช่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  มันมีหอยทากด้วย <laughs> น่ารัก
ผมกำลัง อะไรไม่รู้แร่
หอยทากเหรอคุณน้ำ
ฟินิก
หอยทากไฟไม่รู้เนี่ย
ใช่หรอ มาเห็นผมกำลังไป
เอาตายละ
เอาโหน้องฆ่าน้องได้ยังไงเนี่ยเฮ้ย
<laughs> เออผมติดไฟแล้วผมติดไฟเอา
นี่ไงบิ๊กนี่ไงตัวสุดท้ายที่เราต้องเจอเนี่ยเพื่อนโอ้โห
แล้วผมติดไฟอ่ะแล้วมันจะดับยังไงอ่ะอ๋อโอเคโอเคเกือบตาย
สถานะเป็นไฟอะนะ
ไม่เจอกล่องอ่ะ
แต่เราเจอแล้วตัวท้ายอะใช่ป่ะเอ้ยตัวนี้ป่ะเนี่ยเอ้ยหรือมันตัวนี้ป่ะเนี่ยหรือไม่ใช่ตัวนี้
ใช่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  ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
เอ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่ตัวแรกหรอ
เอ้ยหรือเปล่าวะ ไม่อันนี้ตัวแรกอันนี้ตัวแรก
ไม่ใช่
อีกตัวนึงไปไหนอ่ะอ๋อนี่ผมเจอกล่องละ ผมขาดอีกกล่องนึงอ่ะ หาอีกกล่องนึง ผมว่าไม่น่าอยู่แถวนี้วะ
ไปไป ทำไม
ผมลองบินข้ามมาก่อน
ผมกำลังเก็บต้นไม้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยหอยทากคุณอาม เห็นปะ
ไหน
หอยทากไปเนี่ยน่ารักเลย
อ๋อ เฮ้ยหยุยหยุย
เออมันน่ารักอ่ะ
หยุยหยุย
เอาคุณลองตีมันดิ
นี่ไงผมตีมาแล้วทีนึงเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
โอ้สงสาร อ๋อ
โอ
โดน้คุณอามฆ่าว่ะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าพี่อยู่รอด
เฮ้ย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 อันนี้ไม่กล้ายุ่งอ่ะตัวเนี้ย
เพราะไอ้ตัวเนี้ยตัวแรกใช่ป่ะ
ไม่ใช่ตัวแรกตัวนู้นสีม่วง
ใช่ไอ้ตัว
อันนี้ที่เราสู้กันยากๆใช่ เอ้ยมันผมจะเจอกล่องวะใช่วะ ไม่ใช่มันเป็นแร่อะ
เก็บแรกก็ได้ล่ะ
ก็แจ๋วอยู่ ก็ได้อยู่อะ
ผมจะแตกแล้วดิ
นั่นเดี๋ย ผม <laughs> อ้าวคุณติดไฟใช่ปะ
ใช่ผมติดไฟจนเหลือแค่เนี้ย
<laughs> ยังไงคุณก็ไม่ได้ล่ะนั่นน่ะ นี่คุณตามผมมาคุณตามผมมา
ว่าผมไม่ไปลักไก่เอาบอยตรงนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่ มาเดี๋ยวน้องน้องมา
จะพูดอะไรดีกัน ไม่เอาไม่ยุ่งคุณบิ๊กผมไม่ยุ่งแล้วตัวนี้มันติดไปแล้ว
เออมันยากมากด้วย
นั่นดิ
เอา
เราจะมาอาศัยแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงน้องชาย
<gasps> มาเล่นฝน ขอหน่อยละกัน
หลบ
โอ
อะแด้ ไม่สนใจ
สวยผมมาเอาผมแตกอีกแล้วคุณมิก
เอา
โอ้ยผมไม่ได้เอาฮิวเลยคุณต้องช่วยผมละ
จบแล้ว
คุณแดดได้คุณฟลิกเกอร์เร็วอะแบบมานั้นอะ
เออ
500ไปดิ ผมรู้สึกว่าเพิ่มเรื่อยมันเพิ่มน้อยขึ้นเรื่อยๆนะ
ไปแล้ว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 ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่หนี
รออะไรไปดีครับพี่น้อง
คุณเอาผมมันมีที่เด้งอยู่
ผมกำลังไปผมกำลังไป
เออแล้วผมรออยู่
เอ้ยมันยิงหนามันยิงหนามาเด้งเลย
เออ
สวย
นี่ไงนี่ไงตัวเนี้ยปลาฉลามปลาเหี้ยเนี่ยเนี่ยตัวสุดท้ายมันเพิ่งเกิดเนี่ย
ไหน เฮ้ยปลาไหลไฟฟ้าปะนี่ปลาซิวปลาสร้อย
<laughs> ผมอยากได้กล่องอีกกล่องหนึ่งอ่ะช่างมันสู้กัน มา
เอาเลยละกันทางนั้นอ่ะ
เออ
ไม่เอาไม่กล้าด้วย
ใครหวั่นใครหวั่นใครหวั่น
เนาะอุ้ย เฮ้ยมันล็อกมันเลยเราดูไฟรีไฟได้ปะเนี่ยไม่รู้อุ้ยอุ้ยเอา
ฟาดไปดิ อุ้ย
โอ้ยมันยิงบีม
อุ้ยแม่งโคตรเท่มันยิงบีมว่ะ
เฮ้ยมันยิงบีม
ไอ้เหี้ยบีมใส่ฟ้า
อุ้ย
อ๋อตัวนี้ท่าสายฟ้า
นั่นนี่ผมกำลังตัดหามันอยู่ผมกำลังตัดหาอยู่โอ้ยอุ้ย ผมมาแล้วผมว่ามันนายผิวดิตัวเนี้ยเอาเฮ้ยหลุดละเอาหลุดเลยเหรอ
เอออ้าว
เอายาแป๊บขอเลยแล้วกันนะบอเนี้ย สวยที่หน้าเอามาที่หน้า โอ้ยทำไมเหรอ ทำไม คีบที่หลังมันตัดได้ปะน่ะไม่น่าได้มั้ง สวยเฮ้ยแล้วเก็บหานี่ใช่ปะขามันเป็นร้อยอ่ะ บอกช้ำ มันยิงบิ๊กบิ๊กมันชาร์จ
ยิงหมอ
เอายังไงล่ะ ชาร์จจริง
ลำระบำชาวเกาะ
ผม
ไผ่ล้อเนี่ยหินกระแทกผ่านตาย
โอ้ย เป็นไงร้อนร้อนติดไฟติดไฟ
โอ้มันติดไฟอ่ะ เออ
ผมกำลังอัด damage เร่ง
ฟาดไปดิ
damage โอ้ยตัวนี้ไม่เท่าไหร่ดีกว่าสุดท้ายก็ไม่เท่าไหร่น้อง ไม่เท่าไหร่หรอ
นั่นดิ ตัวนั้นโหดกว่าเยอะเลยอ่ะ
นั่นเองไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ฝาด ฝาดมันด้วยหิน
โอ้เฮ้ย หมดแล้วอ่ะคุณบิ๊ก
โหชิวอ่ะ
นั่นดิ
ชิวอ่ะ ง่ายมากๆเลยว่ะ
นั่นสิเฮ้ย
แต่ที่ยากคือหากล่อง เราต้องหากล่องก่อนแล้วค่อย
ได้อ๋อเดินสำรวจแบบสักนิดนึง ผมว่ามันมีกล่องนะ
แล้วตรงนั้นเปิดไปแล้ว
ไม่เครื่องบนอ่ะ ผมได้ยินเสียง
ใช่ผมไม่ได้เปิดเสียงเกมผมว่าแล้วมันไม่ ลืม เออมียาฟรีคุณอาม
เอาเลยเอาเลย
เอาผมยังไม่ได้เอา
ผมเจอหอยทาก มาอีกแล้ว
โอเค
เนี่ย
เลือดเต็ม
ตรงผมเนี่ยผมได้ยินเสียงของแถวๆเนี้ยคุณบิ๊ก
ใช่เหรอ
ใช่
กำลังไป เอ้ยเดี๋ยวคุณดามตรงนี้คืออะไรอ๋อแร่
อ๋อแน่พี่ผมเจอกล่องละ คุณเปิดยังตัวเนี้ยคุณเปิดยัง
เฮ้ย เดี๋ยวผมวิ่งก่อน
เปิดเลยละกัน
คุณขึ้นไปไงอ่ะ
ลงมาผมลงมา
เอาลงไปเหรอ
ใช่ลงมา ผมกำลังดู quest อยู่ แต่ผมไม่ค่อยคิว ผมไม่ค่อยซีกับ quest อย่างนี้ จิบจิบจ้อยๆนี่ไง
โอ้แร่เยอะมากครับตรงนี้คุณดาม
นั่นดิ
แร่คุณเก็บไปยัง3 อันนั้นนะ
ตอนแรกเก็บไปแล้วนะมั้งนะ
มันมีแล้วมั้ง
ยังนี่นะ
มีแล้ว
ใช่กำลังเก็บ
ใช่ แต่ตรงไหนนะคุณดามกล่อง
นะตรงนั้นอะ
อ๋อเปิดไปแล้วอ่ะ
รอ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมหาอยู่
ตรงนี้เปล่าจุดเกิดแล้วเปล่าคุณเปิดยัง
เออจุดเกิดเหรอเออนั่นดิยังไม่ได้สำรวจเลย
ใช่ ปล่อยแล้วจ้าไม่สู้ด้วยหรอกนะ
ปิด
ผมเจอปลาอีกแล้วผมเจอปลาอีกแล้ว ตัวที่คล้ายๆปลาแต่ไม่ใช่ปลาแต่ยิงบีบได้ เท่เหมือนกันนะตัวเนี้ย
ปลาอะไรน่าตกเอ้ย ปลาเนี่ย ปลาเนี่ยอะไรติดต่อ
อันไหน
ปลานี้แหละ
ปลาอะไรน่าตบดอก
<laughs>
ประตูวะนี่
เอ้ยไม่ใช่
นั่นดิ
อ๋อผมเจอแล้วเอ้าผมล่วงมาผมเจอเลยว่ะ ตรงผมคุณน้ำ
<laughs> คนมันไปตรงไหน
นี่เห็นไหม ดวงดีจัด ไอเนี่ยไออะไรวะเครื่องร่อนมันหมดอะแต่ไม่น่ามันหมดปุ๊บล่วงลงมาปุ๊บเจอกล่อง
เออ
โคตรดวงจะดี
เออตอนแรกผมก็มาพุ่งทางนี้เดี๋ยวมันไม่เห็น
ใช่เหรอ
ใช่
ครบแล้วว่ะ
ผมขาด2กล่องมาเนี่ยไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
สองกล่องเหรอ
ตอนแรกผมไม่ได้เปิดตอนจุดแรกแล้วนี่
แร่โอ้ยอุ้ยแร่อย่างเยอะเลยคุณน้ำเก็บก่อนละ เก็บ เก็บให้หมด เก็บให้หมดครับ
โอ้ยแย่ ไม่เป็นไรงั้นก็ ไป
เรียบร้อยแร่เยอะมากเก็บแร่ก่อน
นี่อ๋อตัวเนี้ยคือลูกน้อย
อัญมณี โบลาม โชคริสตัล
คุณมาเรามาจบกันดีกว่า
น่ารัก
จบกับน้องหอยกับ
น่ารักไม่มีพลาดแน่
ตัวนู้น เอาละนะก็วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้
ไม่มีแน่
ตัวสองยากเวอร์ ใช่ใช่
ใช่มันยากเกิน
นั่นดีแล้วก็
อย่างมันเลย
สู้เรากันสองคนไม่ได้หรอกนะ
อืมอะพวกนั้นมาสามคนยังดาวหมด
นะเรามาสองคนผลัดกันเดา
นั่นดิ
<laughs> เนาะวันนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อน มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ไปกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย